ป้าคือชัดแถวะ
ก็อยู่ขอนแก่น
อำเภอบ้านฝางเคยต้องโทษคดีอะไรมาบ้าง
ก็ ล่าสุดนี้ก็ลักซื้อของโจรที่ซอยเฟื่องฟ้าครับ
ไปขึ้นฟ้ากาฬสินธุ์เรา แล้วเป็นยังไงบ้าง ติดคุก
ก็ติดคุกครับ
กี่ปี
ไอ้
เคยครับ เรียกจังไหนถูกจังไหน
เรียกกันว่า
อันนี้โทรศัพท์เครื่องที่เอาไปทำอยู่นี้แล้วเราทำไงเข้ามาเราทำไง
ผมเข้ามาแล้วก็ ผมเอาอะไร ครับหาอะไรผมเนี่ย
แล้วไงต่อครับ
ตอนนี้ผมก็เลยเอาอะไร
ทำไงต่อ
ก็ให้แกหาอะไรให้
แล้วทำไงต่อเลยนี่
หาอะไรให้ พอแกได้มาปุ๊บก็ ปุ๊บ ผมก็ ตั้งไว้จริง นี่สิครับ
แล้วก็ทำไงต่อ
ผมก็เลยหมดโทรศัพท์ ผมด้วย มันก็คืออย่างนี้
โทรศัพท์เครื่อง
ครับ
ไหนมอไซค์
มอไซค์จอด
ไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อทาง
ผม
ขึ้นมอไซค์ไปกับนู้น
ผมเลย
ต้องมอไซค์ยังไง
ครับ
ไม่ขับหนี
ครับแล้วก็ขับออกไปเลย
ขับออกไปเลย โอเค
เจ้าซื้อหยัง
ผมชื่อจรัส พลตรีครับ
โทรศัพท์ที่ ตรวจค้นเจอนี่โทรศัพท์มาจากไส
ครับคือ หยิบมาครับ
หยิบมาจากไส
หยิบมาจากร้านมาครับ ไป
ร้านหยังร้านบงหัน
หน้าพระตานะครับ
ร้านเฮ็ดหยังร้าน
ซ่อมไอ้โทรศัพท์ครับ
มื้อใด
บาง มื้อวาน
เมื่อวานนี่
มื้อวานก่อนครับ
ไปยังไดต่อไปร้านเขานี่
ผมเอานั่นไปซ่อมครับ เอา
บ่ขี่หยังไป
ขี่มอไซค์ไป
มอไซค์อยู่ไสบัดนี้
มอไซค์จอดอยู่ทางพูนครับ
จอดอยู่หน้าวัดนี่แม่นบ่
ครับ
มอไซค์ผู้ใด
มอไซค์ผมครับ